ครับสวัสดีครับเจโองเช่นเคยกลับมาแล้วครับ ประจำศาลกองบิน 41 เหมือนเดิม ที่มานทิพย์ อาทิตย์ที่แล้วโปรไป แข่งขันที่ อาทิตยา ที่แรกก็ เป็นตามโปรแกรมก็คือตารางสนามกอล์ฟที่จะเป็นไปที่โรเยนฮิลนครนายกเหมือนกัน พอดีว่าทางสนามเขามีปัญหา แล้วก็ต้องเปลี่ยนสนาม กลับมาที่อาทิตยาคลอง 14 เลือกนายกด้วยนายกสุทินก็เป็นนายกไปนะครับเป็นนายกต่อ เพื่อที่จะดำเนินการของ นักกอล์ฟอาชีพอาวุโสเราเพื่อให้มี แมตช์แข่งขันหรือพบปะสังสรรค์กันในระดับซีเนียร์นะครับ โปรก็ได้ไปอย่างที่โปรลงคลิปไปก่อนว่าที่จะไปแข่งคราวก่อน โรเยนฮิลแต่พอเปลี่ยนสนามไปก็ไม่มีปัญหาครับก็ไปตีตามระบบสไตล์โวงสบายๆ ตามระบบหมดเพราะว่า สนามไหนก็ได้แต่จริงๆสนามนี้ไม่เคยไปตีเขาก็จะแข่งบ่อย คลอง 14นะครับเป็นสนามกอล์ฟอาทิตยา เจ้าของเขาก็คงเป็นงานนักกอล์ฟเกาหลีที่ให้สปอนเซอร์พูดง่ายๆแล้วได้ข่าวว่าเที่ยวหน้านี้อาจจะมีอาทิตยาที่ ลำพูนแต่ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับว่าก็ลองติดตามกันดูว่าถ้ามีก็สนุก อย่างของโปรไปก็ ความเตรียมพร้อมก็อย่างที่ว่า เป็นลักษณะว่ายังไงครับ คือไม่ต้องฟิต คือพร้อมตลอดเห็นไหมฮะ สไตล์โปรโอ่งก็คือว่าเราอยู่สนามได้สอนลูกศิษย์ไปสบายๆสไตล์โปรโอ่งเนี่ยแต่ว่า คำว่าฟิตนี่ไม่มีแต่พร้อมตลอด แต่ก็ไปพอไปแล้วปุ๊บเนี่ย บรรยากาศการแข่งขันก็ผมเว้นไป2 ปีอย่างที่ว่า ก็ยังโอเคนะครับ แข่งเข้ามา3 วัน 2 วันผ่านการตัดตัว บรรยากาศแข่งขันมันก็ตื่นเต้นดี จากที่ผ่านมาก็ตื่นเต้นดีเราตื่นเต้นมาตลอดแต่เราอยู่ไป2 ปี ก็เจอ โปรรุ่นพี่รุ่นเดียวกันรุ่นน้อง ขึ้นมาเป็นโปรใหม่ตอนนี้โปร58แล้วนี่ ก็สนุกกันนะครับ ก็มีความมันเกิดขึ้น ก็ยังเข้ามา top 10 ได้เข้ามาถึงอันดับ8ได้ก็โอเค การเข้ามาอันดับ8ก็หมายความว่ามันเป็นเรื่องของประสบการณ์มากกว่า ในการตียิ่งตีมันก็ยิ่งรู้เรื่องครับอย่างผมนี่จะรู้เรื่อง ปรับสภาพสนาม ปรับสภาพลูกสั้นปรับสภาพกรีนอะไรลูกได้เราไม่มีปัญหาเราตีดีตีพอได้ไม่ใช่ว่าตีดี มันก็ไปตาม step ของผมเองอ่ะ คือเราสั่งช็อตอะไรได้แต่ว่าต้องไปจับเรื่องบนกรีนแต่2 วันแรกยังมีปัญหาเรื่องบนกรีน ส่วนกรีนนี่พัตต์ยาก ตรงๆอย่างเดียวเลยลายที่นี่ก็เพิ่งมารู้วันที่3ว่าเราต้องฝืนพัตต์อ่ะ tee shot มันถึงอยู่แล้วอย่างผมนี่พา5ผมก็จ่อไม่จ่อก็ถึง แต่บางทีพอเล่นไปเนี่ย มันก็ต้องระวังอ่ะเนาะเราไม่ได้แข่งขันนานก็เข้าบรรยากาศเข้าไป2วันเพื่อจะผ่านการตัดตัว วันแรกก็ตีไปบวก1พัตต์ไม่ได้เลย พัตต์ยากพอไม่ on ก็ เก็บพัตต์เดียวมันก็ไม่ลงมันเป็นใช่อย่างนั้น คือแบบว่ามันต้อง ซ้อมบ่อยๆอย่างเราอย่างโปรเองก็มันเป็นลักษณะว่า สอนเยอะ อย่างเงี้ยก็กลับมาแข่งขันกลับมาก็สอนละ เสร็จเมื่อวันศุกร์เสร็จประมาณเที่ยงกว่า บ่ายโมงล้อหมุน3 ทุ่มถึงเชียงใหม่ละ ก็มายืนสอนเหมือนเดิม แต่บรรยากาศแข่งขันวันนั้นก็สนุกครับพี่ๆน้องๆก็เฮฮากันอุดรครับอุดรนวลชาก็บ้านเราชนะ15 under โปรยังหลุดเข้ามาว่าวันแรก73 76วันสุดท้ายก็ มาแรงนิดนึง-6ตีเข้าไป6 under เลยโดดมาเป็นที่8ร่วมก็ยัง top 10 ก็ถือว่า ก็มีความสุขว่ามันยังทำได้อยู่ จริงๆแล้วแมตช์กระบินนี่อยากจะไปแข่งขันมากครับเพราะว่าจับจังหวะเหล็ก ที่ไม่ได้แข่งขันนานแล้วจับวันที่3เนี่ยจับจังหวะเหล็กที่เราตี ผมเป็นคนตีไม่เผื่อผมจะตีเข้าโกเป็นเส้นเลย มันก็ได้จริงๆอะครับ feeling นั้นมาทันที นี่ก็จะต้องกลับมา ยืนตีซะหน่อยเพื่อให้ได้ feeling นั้นกลับมานะครับเนี่ยครับ นะครับตีได้มากเลย เนี่ยจะตีตรงได้เลยสบายเลย feeling วันแข่งขันวันที่3เนี่ยทำให้เกิด จุดประกายขึ้นมาอีกนิดนึง อยากจะแข่งขึ้นอีกเพราะว่ากรีนเขาดีมากกรีนเขาตกอยู่วัดตั้งแต่จับน้ำหนักได้ก็ ตีโค้งตกปึ๊กปึ๊กปึ๊กอยู่เลย ลมเริ่มไม่เกี่ยวครับเนี่ยมีนิดหน่อย แต่ feeling ของเรานี่แหละครับ ทางดีเลยแหละครับ ตาม feeling มีเลี้ยวบ้าง ซ้อมไปกันเหนียวไว้ครับ ขวามาซ้ายบ้างซ้อมไปครับแล้วก็ โลครับ นะครับ ซ้อมไป โลนี่ตีโลนี่อย่าไปกัดให้มันผ่านครับ นะครับจะเลี้ยว เลี้ยวน้อยไปเราก็ไล่นิดนึงจะรู้มือ นะครับ ขวามาซ้ายซ้ายไปขวานี่ตีด้วยเหล็ก9นะครับเนี่ยตัว นะ เจาะเลย จากข้างนอกวงใน นี่เหล็ก9คือเอา feeling แค่นั้นเองครับเนี่ยที่กลับมาเพิ่งจับไม้กอล์ฟวันแรกเลย ซ้อมไปเรื่อยครับ มีหลายลูกอะไร หลายลูกก็เหนื่อยแล้วนี่ โอเคครับ สวัสดีครับ เหนื่อยพอสมควร <laughs>